ใหม่ Samsung Galaxy Watch Ultra ตัวท็อปเรือธงรุ่นใหม่จาก Samsung จอใหญ่ 47 มิลลิเมตร บอดี้แข็งแกร่งทนทาน ดีไซน์สวย ใช้งานได้นานถึง 100 ชั่วโมง เหนือกว่าด้วยฟีเจอร์ออกกำลังกาย และวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพด้วยพลังของ Galaxy AI นี่คือสมาร์ทวอชที่ครบเครื่องที่สุดในเวลานี้
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ ช่วงกลางปีแบบนี้นะครับ งาน Samsung Unpacked เนี่ยนะครับ ทุกๆ ปีเขาก็จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนจอพับได้อย่าง Samsung Galaxy Z Flip อย่าง Samsung Galaxy Z Fold และในทุกๆ ปีเขาก็จะเปิดตัว Smart Watch ด้วย นั่นก็คือ Samsung Galaxy Watch Series นะครับ ปีนี้พิเศษนิดหนึ่งครับ เพราะว่าเป็นการเปิดตัวรุ่นใหม่ไม่เคยมีมาก่อน นี่คือครั้งแรกเลยของ Samsung Galaxy Watch Ultra ตัวนี้เป็นตัวท็อปเรือธงตัวจบตัวจริงของ Smart Watch เลยครับ Samsung Galaxy Watch Ultra มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ บอดี้แข็งแรงบึกบึน แล้วก็มีฟีเจอร์ใส่มามากมายนะครับ อย่างเช่น Dual GPS โอ้โห เก็บสถิติการออกกำลังกายเราอย่างแม่นยำ และนี่คือยุคทองของ Galaxy AI ครับ แม้แต่ Smart Watch อย่าง Samsung Galaxy Watch Series ก็มี AI ด้วย AI มาทำอะไรใน Smart Watch ปกติแล้ว Smart Watch เราใส่เพื่ออะไรครับ ออกกำลังกายเดินเหินแต่ละวันเก็บข้อมูล heart rate ใช่ไหมครับ เก็บสถิติการนอนหลับ ส่วนใหญ่จะเป็นการเก็บสถิติและมารายงานให้เรารู้ แต่เมื่อเรามี AI อยู่ใน Smart Watch นะครับ AI สามารถนำมาข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์ แล้วประเมินผลออกมาได้ว่าเราควรจะพัฒนาตัวเองต่อไปอย่างไร นี่ ถ้าเป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ คุณสามารถทำสิ่งที่เรียกว่า race yourself ครับ หรือแข่งกับตัวเองเมื่อวานนี้ทำให้ดีกว่าเก่า พูดแล้วนึกถึงเพลงของพี่ตั้มสมประสงค์ ตอนสมัยผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ต้องดีกว่าเก่า ต้องดีกว่า ต้องดีไปกว่าเมื่อวานนี่มีใครเกิดทันบ้างเพลงนี้ <laughs> รุ่นแรกแกมมี่เลย <laughs> มันทำให้เราพัฒนาตัวเองได้นะครับ นี่ถือว่าเป็นสมาร์ทวอชที่ครบเครื่องมากๆในวงการตอนนี้รีวิวให้ดูครับ เริ่มต้นที่ดีไซน์ก่อนเลยนะครับ Samsung Galaxy Watch Ultra นะครับ พอเป็นชื่อรุ่น Ultra เขาก็จะมาพร้อมกับตัวเรือนขนาดใหญ่ แล้วมีขนาดเดียวด้วยนะครับ ไม่มีให้เลือก นี่คือตัวเรือนขนาด 47 มิลลิเมตรครับ ใหญ่บึกบึน ใส่แล้วเต็มข้อดีมากๆ ตัวเรือนใหญ่ก็จะได้หน้าจอขนาดใหญ่ด้วยนะครับ นี่คือหน้าจอ AMOLED แบบ Always On นะครับ ขนาดหน้าจอ 1.47 นิ้ว ความละเอียด 480 x 480 พิกเซล มีความสว่างสูงสุดของหน้าจอสูงถึง 3,000 nits โอ้โห สว่างกว่าหน้าจอของสมาร์ทโฟนที่สว่างที่สุดตอนนี้อย่าง Samsung Galaxy S24 Ultra ซะอีกนะครับ กระจกหน้าจอเป็น Sapphire Crystal Glass ป้องกันการขีดข่วนและเป็นรอยได้เป็นอย่างดี รุ่นนี้จะมี 3 สีให้เลือกครับ Titanium White Titanium Silver และ Titanium Grey ตัวที่รีวิวอยู่นี้คือสี Titanium Grey นะครับ ต้องมองใกล้ๆนะครับ ถึงจะเห็นว่าเป็นสีเทาเข้มแบบไทเทเนียม เพราะว่าถ้าดูไกลๆเนี่ยสีเขาจะออกโทนเข้มเป็นแบบเกือบจะดำเลย ตัดกับสายสีส้มสวยมากๆเลยนะครับ ตอนแรกนะครับ ตั้งแต่เป็นข่าวลือออกมาแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ Galaxy Watch Ultra เนี่ย ผมเห็นดีไซน์ของตัว body กับหน้าปัดเขาเลยเนี่ย ผมงงเล็กน้อย คือตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนเล่นนาฬิกาแบบคลาสสิกนะครับ ไม่ได้เป็นนักสะสมนาฬิกา ผมก็เลยแปลกใจว่าทำไมเขาถึงดีไซน์ออกมา body เป็นเหลี่ยม แต่หน้าปัดถึงเป็นทรงกลมทำไมหน้าปัดไม่เป็นทรงเหลี่ยมเหมือน body ไปด้วย พอไปหาข้อมูลเพิ่มเนี่ยนี่คือดีไซน์ของนาฬิกาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 20 เลยนะฮะโอ้โหเรียกว่าเป็นรูปแบบของการดีไซน์ตัวเรือนนาฬิกาแบบคลาสสิกเลยนะฮะแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า cushion case design คือนาฬิกาสมัยก่อนเนี่ยเขาจะออกแบบเป็นทรงนี้ครับ เป็น body สี่เหลี่ยม แล้วหน้าปัดจะเป็นทรงกลม เพื่ออะไรรู้ไหมฮะ เพื่อที่ว่า body เนี่ยจะได้เป็นตัว protection หน้าปัดที่เป็นทรงกลมนี้ไปด้วยในตัว ถึงบางอ้อเลยนะครับ แสดงว่าซัมซุงเนี่ยทำการบ้านมาดีมากนะครับ ออกแบบมาเป็น Watch Ultra แล้วเป็นสไตล์ cushion case design แบบนี้สวยงามมากๆครับ วัสดุที่ใช้ทำตัวเรือนนะครับเป็นไทเทเนียมพอเป็นไทเทเนียมก็จะมีคำถามว่าเป็นไทเทเนียมเกรดอะไรซัมซุงเลือกใช้เป็นไทเทเนียมเกรด 4 ครับผมเคยพูดในรายการแล้วนะครับว่าไทเทเนียมเนี่ยเขามีหลายเกรดโดยที่เขาจะแบ่งออกเป็นไทเทเนียมเกรด 1 ถึงเกรด 4 จะเป็นเนื้อไทเทเนียมบริสุทธิ์บริสุทธิ์ขนาด 99% เลยนะครับไม่ผสมโลหะใดๆเลยนะครับก็จะเหมาะสำหรับงานทำเครื่องมือแพทย์หรืองานที่ต้องการเนื้อโลหะที่บริสุทธิ์มากๆแล้วในเกรด1ถึง4เนี่ยนะครับไทเทเนียมเกรด 4 เนี่ยเป็นไทเทเนียมที่มีความแข็งแรงมากที่สุดเรียกว่ามีความหนาแน่นของเนื้อโลหะมากที่สุดก็เหมาะที่จะมาทำตัวเรือนแบบนี้ถ้าเป็นไทเทเนียมเกรดอุตสาหกรรมก็จะเป็นไทเทเนียมเกรด5นะครับถึงเกรด7ซึ่งอันนั้นเขาก็จะไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆเอาไปทำท่อเอาไปทำเหล็กหรือเอาไปทำอะไรที่ต้องการความแข็งแรงมากกว่านั้นแต่ซัมซุงเลือกใช้ตัวนี้เลยเพราะต้องการความบริสุทธิ์และความแข็งแรงนะครับ และเขายังมาพร้อมกันกับสาย Marine Band นะครับเป็นสายซิลิโคนสีส้มเจาะรูระบายอากาศนะครับตัดดำส้มตัวนี้น่าจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบลุยๆหน่อยเปียกได้ลุยได้นะครับแล้วก็ระบายอากาศได้เป็นอย่างดีแห้งเร็วสวยมากนะครับ แถมการเปลี่ยนสายก็ออกแบบให้ทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับของเดิมเนี่ยใน Samsung Galaxy Watch Series รุ่นก่อนหน้านี้คือคุณต้องกดปุ่มแล้วก็สไลด์ออกมาสายถึงจะหลุดออกมาได้นะครับแต่ตัวนี้ One Click Band ครับกดปุ่มสายหลุดออกมาเลยไม่ต้องสไลด์ต่อไป บนตัวเรือนนะครับจะมีปุ่มทั้งหมด 3 ปุ่มด้วยกันนะครับ ปุ่มด้านบนตัวนี้เป็นปุ่ม Home ทุกครั้งที่คุณกดปุ่มนี้นะครับเขาก็จะกลับมาที่หน้า Home เป็นเมนูหลักให้คุณไปเมนูอื่นๆได้โดยง่าย ปุ่มที่2เนี่ยจะเหมือนเป็นปุ่มเม็ดมะยม แต่จริงๆเขาหมุนไม่ได้นะครับ เป็นปุ่มสำหรับกดอย่างเดียวนะครับ ปุ่มนี้เรียกว่า Quick Button เป็นปุ่มที่คุณสามารถ custom ตั้งค่าได้ว่าเข้าเมนูที่คุณใช้งานบ่อยๆนะครับ อย่างเช่นผมกดตอนนี้กดปั๊บเนี่ยเขาไปโหมดออกกำลังกายเลย นะฮะแล้วก็ปุ่มด้านล่างนี่ก็เป็นปุ่ม back นะครับใช้งานง่ายครับ3ปุ่มนี้มีความพิเศษนิดนึงก็คือปุ่ม Quick Button หรือปุ่มกลางนี้นะครับถ้าหากคุณกดค้างไว้ 5 วินาที มันจะเป็นการส่งสัญญาณไซเรนขอความช่วยเหลือได้นะครับจะส่งเสียงเป็นเสียงไซเรนออกมามีความดังสูงถึง 85 เดซิเบลเรียกว่าดังไปถึงแบบระยะ 100-200 เมตรนี่นะครับได้ยินอย่างแน่นอนแล้วก็ในการรีวิวนี้ผมไม่กล้ากดในห้องรีวิวนี้นะครับเกรงใจห้องข้างๆเดี๋ยวให้นางแบบกดให้ข้างนอกแล้วกันที่โล่งๆนะครับกดปุ๊บมันจะค่อยๆดังขึ้นแล้วมันจะดังแบบสุดขีดมากๆอย่าเผลอกดเล่นนะครับ Body ของ Galaxy Watch Ultra ดูเหมือนจะตัวใหญ่บึกบึนนะครับแต่น้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเพียงแค่ 60.5 กรัมเท่านั้นสวมใส่ดูแล้วนะครับไม่หนักไม่เบาครับกำลังดีไม่หน่วงไม่หนักข้อมือแล้วก็ด้านในเนี่ยเขาจะมีไมโครโฟน2ตัวแล้วก็มีลำโพง2ตัวนะครับมีคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นในระดับ IP68 กันน้ำได้ลึกในระดับ 10 ATM นะครับถ้าเทียบเป็นความลึกคือได้ถึง100 เมตรเลยสาย freedive น่าจะถูกใจสิ่งนี้นะครับใช้งานได้สมบุกสมบันทนทุกสภาพอากาศตั้งแต่อุณหภูมิติดลบ 20 องศาไปจนถึง 55 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวมี Altitude Assistant นะครับสำหรับไลฟ์สไตล์แบบ Extreme นะครับพวกคนที่ชอบปีนเขา Hiking เพราะว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้สามารถรองรับความสูงได้ตั้งแต่ระดับต่ำกว่าน้ำทะเล 500 เมตร ไปจนถึงเหนือน้ำทะเล 9,000 เมตร เรียกว่าเป็นระดับที่สูงกว่า EBC Everest Base Camp อีกนะครับแข็งแรงทนทานผ่านระดับมาตรฐาน Military Standard 810H อีกด้วยครับ ต่อไปเป็นสเปคที่อยู่ภายในของ Samsung Galaxy Watch Ultra นะครับ เริ่มต้นจากชิปเซตเลย ชิปเซตนะครับเลือกใช้เป็น Samsung Exynos รุ่น W1000 โดยปกติทั่วไป Smart Watch นะครับชิปเซตเป็น Dual Core ก็ทำงานเหลือเฟือแล้วนะครับ แต่ Samsung Exynos รุ่น W1000 ตัวนี้นะครับ เป็นชิปเซตแบบ 5 แกนเลยนะครับ เป็น 5 core เลยโอ้โหเรียกว่าโหดสุดๆ และยังเป็น Smart Watch ตัวแรกที่ได้ใช้ชิปเซตในระดับ 3 นาโนเมตรด้วย ชิปเซตที่มีแกนเยอะและมีขนาดที่เล็กมากขนาดนี้ส่งผลอะไรบ้าง 1 คือ 3 นาโนเมตรทำให้กินพลังงานน้อยมากๆครับ กินพลังงานน้อยลงถึง 30% และชิป 5 core ตัวนี้มีประสิทธิภาพดีกว่าเดิมมาก ดีกว่าเดิมถึง 3 เท่าด้วยกัน ถัดจากชิปเซ็ตนะครับก็จะเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับพวก Enhanced Bioactive นะครับโดยปกติแล้วสมาร์ทวอทช์เวลาเซ็นเซอร์ทำงานเขาจะมีหลอด LED เพื่อที่จะส่องลงไปบนเส้นเลือดบนแขนเราบนชีพจรเราเพื่อตรวจวัดสิ่งต่างๆนะครับสมาร์ทวอทช์โดยทั่วๆไปมี LED อยู่ประมาณ 4-6 ดวงเต็มที่แต่ Samsung Galaxy Watch Ultra มี LED ถึง 13 ดวงครับ แสดงว่าโอ้โหชุดเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยมีจำนวนเยอะขึ้นมากจริงๆทำให้การตรวจวัดสิ่งต่างๆในร่างกายเรานะครับแม่นยำและมีความเสถียรมากขึ้นกว่าเดิมมาก ถัดมาก็มี RAM 2 กิกครับแล้วก็มี Storage 32 กิกตัวนี้ให้ Memory มาเยอะกว่า Galaxy Watch 6 ถึง 2 เท่าเลยนะครับแถมยังติดตั้งแอปจาก Play Store ได้ด้วย ชิป GPS ก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Samsung Galaxy Watch Ultra นะครับ ตัวนี้เป็น Dual Frequency GPS ครับ นั่นก็คือสามารถรับสัญญาณดาวเทียมได้ทั้ง L1 และ L5 ทำให้การ tracking ระยะทาง การกำหนดจุด location หรือบอกพิกัดตำแหน่งทำได้ดีมากยิ่งขึ้น แม่นยำกว่าเดิมถึง 20% รองรับบลูทูธเวอร์ชัน5.3 รองรับ Wi-Fi 2.4 GHz และ 5 GHz ด้วยเป็น Dual Band เลยนะ รองรับ NFC ครับ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อย่างหูฟัง Samsung Galaxy Buds 3 และ Buds 3 Pro ได้ และรองรับสัญญาณมือถือแบบ LTE แบบ eSIM ด้วย มาถึงเรื่องแบตเตอรี่ครับ Samsung Galaxy Watch Ultra นะครับ ถือเป็น Smart Watch ที่เป็นระบบ Android Wear ที่มีปริมาณแบตเตอรี่เยอะที่สุดในท้องตลาดนะครับ ใส่แบตเตอรี่มาเยอะถึง 590 มิลลิแอมป์ทำให้ใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 100 ชั่วโมงในโหมด Power Saving ถ้าคุณใช้โหมด Exercise Power Saving นะครับ คุณจะใช้งานต่อเนื่องได้ 48 ชั่วโมง โดยมีการใช้ GPS และมีการตรวจจับหัวใจแบบไม่มากนัก แต่ถ้าเป็นการใช้งานแบบทั่วไปนะครับ คุณสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 60 ชั่วโมง หรือถ้าคุณปิด Always on Display คุณจะใช้งานได้นานถึง 80 ชั่วโมง แบตหมดก็สามารถชาร์จได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าเขารองรับ fast charge ด้วยนะครับ รองรับกำลังไฟเพิ่มขึ้นเป็น 15 วัตต์ รันอยู่บนระบบปฏิบัติการ Wear OS by Google และต่อไปนี้นะครับจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของคลิปรีวิวนี้นะครับ นี่คือครั้งแรกของวงการสมาร์ทวอชนะครับกับการมี AI อยู่ในสมาร์ทวอชเลย Samsung Galaxy Watch Ultra กับ Galaxy AI มาทำงานอยู่ภายใต้ข้อมือคุณแล้วนะครับ พอเรามี AI อยู่ใน Smart Watch นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำสถิติทุกอย่างที่เก็บไว้ได้ จะถูกนำมาวิเคราะห์ครับ ไม่ใช่แค่รายงานผลอย่างเดียว จากนี้ไปจะวิเคราะห์ด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันบ่งบอกอะไรได้บ้าง ซึ่งเขาแบ่งออกเป็นหลาย ๆ เรื่องครับ อย่างเช่นเรื่องแรกเลย Energy Score เป็นแบบประเมินสภาพร่างกายของเราในแต่ละวัน โดยวิเคราะห์จาก 4 ปัจจัยหลัก การนอนหลับ หลับดีแค่ไหน ช่วงระยะเวลานานแค่ไหน และกิจกรรมที่เราทำในทั้งวันนั้น รวมไปถึงอัตราการเต้นหัวใจในขณะหลับ และยังมีเรื่องของ SHRV ความแปรปรวนของอัตราการเต้นหัวใจในขณะหลับ ข้อมูลทั้งหมดจะถูกวิเคราะห์ออกมาแล้วเป็น Energy Score ครับ จะมีทั้งหมด 4 ระดับด้วยกันนะครับ Excellent Good Fair และ Need Attention นะผมเปิดของผมให้ดูหลังจากทำงานเหนื่อยๆมาเมื่อวานแล้วก็นอนเราจะได้สกอร์มาเป็น 59 แปลว่าอะไรครับ แปลว่าร่างกายเหนื่อยพอสมควรนะ Need attention นะครับ แล้วเขาก็จะมีรายละเอียดอยู่ภายในด้วยนะฮะ เป็น Energy Score Factor นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sleep Time นี่โอเคได้ดีนะ เวลาในการนอนนี่นะครับดี Consistency ดีไม่มีอะไรนะครับ Sleep Timing Excellent เลยเออคือนอนนานดี <laughs> ต่อมาเป็นเรื่องของ Activity โอ้โห แสดงว่าเมื่อวานนี้นะฮะ previous day เนี่ยผมมี activity เยอะมาก คือทำงานหนักมาก แล้วก็มี sleeping heart rate นะครับ เป็นอัตราการเต้นหัวใจในขณะที่เรานอนเนี่ยถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะมีนอนกรน อาจจะมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะครับ แล้วก็ sleeping HRV ตัวนี้ทำได้ดีเลยนะครับ ความแปรปรวน แสดงว่ามีเวลานอนน้อยนิดนึง แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจในขณะนอนไม่ค่อยดี แต่ความแปรปรวนมีน้อย อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าได้ excellent เลยนะครับ ในระหว่างที่เรานอนเนี่ยหัวใจเต้นอยู่ 65 BPM แล้วก็ average ของ HRV นะครับอยู่ที่ 45 millisec อุณหภูมิผิวก็อยู่ที่ประมาณ 31.5 ถึง 32.9 ถือว่าต้อง need attention ก็คือเหมือนกับว่าเตือนเราว่าวันนี้ energy score คุณน้อยนะ คุณก็ต้องแบบทำงานเบาๆลงหน่อย หรือหาจังหวะพักผ่อนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าบางทีคนเรานะครับทำงานหนักจนไม่รู้ตัวกับภาระหน้าที่ที่บังคับให้เราต้องทำในแต่ละวัน บางทีเราก็โหมไปจนกระทั่งเราอาจจะอ่อนเพลียหรือหมดแรงหรือไม่สบายไปเลยก็ได้ Energy Score ช่วยได้ครับ เขาจะคอยเตือนเรา พอได้การวิเคราะห์แบบ Energy Score ออกมาแล้วนะครับ ไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับ AI ยังทำหน้าที่ต่อครับทำหน้าที่ออกมาเป็น Wellness Tips นะครับ เป็นคำแนะนำเพื่อสุขภาพให้ด้วย นี่ไม่ใช่แค่วิเคราะห์อย่างเดียวนะครับ เขาให้คำแนะนำเราด้วยนะครับ อย่างสกอร์ของผมเนี่ยเมื่อวานได้ 59 นะครับ แล้วไปดูรายละเอียดของสกอร์เนี่ยค้นพบว่าผมเนี่ยนอนน้อยคำแนะนำก็จะออกมาว่าควรจะหาเวลาพักผ่อนเพิ่มเติม เพื่อให้ได้เวลานอนที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็เมื่อวานเนี่ยผมทำงานหนักแต่เป็นการทำงานอยู่กับที่ ก็คือยืนถ่ายรีวิวอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเลย ก็ควรจะขยับออกกำลังกายเดินหรือเคลื่อนที่มากกว่านี้นะฮะหรือถ้าทำได้ออกกำลังกายเลยนะครับ หาเวลาออกกำลังกายบ้างสักนิด ก็จะดีกว่านี้ โอ้โห เยี่ยมมากเลยนะครับ นอกจากวิเคราะห์แล้วยังให้คำแนะนำเพื่อสุขภาพกับเราอีกด้วย ส่วนในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ Galaxy AI ยังทำอีกอย่างหนึ่งให้เราครับ นั่นก็คือการทำ Personal Challenge ตัวนี้แหละครับที่ผมบอกว่า Race Yourself ครับ แข่งกับตัวเองเมื่อวาน คือถ้าเราออกกำลังกายแบบปกติเนี่ยเราไม่ได้เป็นสายออกกำลังกายแบบจริงจัง หรือแบบระดับมืออาชีพใช่ไหมฮะเราก็ออกไปเรื่อยๆนะครับ มันขาด motivation มันขาดแรงจูงใจ วันไหนอยากออกมาก วันไหนอยากออกน้อย มันก็คละเคล้ากันไป ความก้าวหน้ามันก็ไม่มี คนที่เขาออกกำลังกายแบบจริงจัง หรือว่าเล่นกันเป็นอาชีพ หรือว่าแบบซีเรียสอ่ะเขาจะมีการทำ personal challenge หรือว่าการแข่งกับตัวเอง ซึ่ง Samsung Galaxy Watch Ultra เนี่ยนะฮะจะเหมาะสำหรับเราท่านที่ไม่ได้มีความจริงจังระดับนั้นนะครับ Smart Watch ตัวนี้จะช่วยให้เราแข่งกับตัวเองได้ง่ายยิ่งขึ้นในเมนู personal challenge นะครับเขาจะเก็บสถิติการออกกำลังกายของเราอย่างเช่นเราวิ่งนะครับผมวิ่งเมื่อวานนี้วิ่งมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละเก็บสถิติเอาไว้พอวันรุ่งขึ้นผมไปวิ่งต่อวิ่งไปเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาแสดงผลเลยนะครับบอกว่าโอ้เมื่อวานพี่หลามเนี่ยวิ่งไป4กิโลเมตรด้วยความเร็ว pace เท่านี้วันนี้พี่หลามจะวิ่งเท่าเดิมหรือจะเพิ่ม pace ขึ้นไหมอ่ะหรือจะวิ่งไกลกว่าเดิมนี่เพื่อเป็นการเพิ่มสถิติหรือว่าพัฒนาตัวเองยิ่งขึ้นมันจะทำให้การออกกำลังกายของคุณเนี่ยมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นเพราะว่าอะไรถ้าคุณเอาชนะตัวเองจากเมื่อวานนี้ได้นะครับร่างกายคุณก็จะพัฒนามากขึ้นคุณจะมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นสุขภาพคุณก็จะดีมากยิ่งขึ้นนี่คือตัวช่วยชั้นดีเลยครับ ในขณะที่คุณทำงานในแต่ละวันนะครับ Galaxy AI ใน Samsung Galaxy Watch Ultra ก็คอยช่วยคุณทำงานด้วยนะไม่ใช่แค่เรื่องออกกำลังกายเรื่องสุขภาพอย่างเดียวนะครับ สมมุติว่าเอาเรื่องนี้แล้วกันเอาเรื่อง Smart Reply คุณคุยแชทมาทั้งวันเนี่ยตั้งแต่เช้าจนถึงบ่าย Galaxy AI เนี่ยจะคอยดูบริบทของการแชทของคุณแล้วเขาจะทำ Smart Reply ขึ้น ซึ่งตัวนี้มันจะใช้ได้กับแอปพลิเคชันดังต่อไปนี้นะ มี Message เนาะคุณอาจจะคุยผ่าน Message หรือว่า Line หรือว่า WhatsApp หรือว่า Kakao Talk เขา support 4 แอปนี้นะครับ คุณคุยกับเพื่อนคุณมาแล้วเนี่ย เพื่อนถามอะไรมา เขาจะมี Smart Reply ขึ้นมา เป็นข้อความที่ suggestion ขึ้นมาว่า คุณควรจะตอบแบบนี้ได้ โดยที่ชุดคำตอบเนี่ย มันไม่ได้เป็นคำตอบมาตรฐาน ถ้าเป็นคำตอบมาตรฐานเนี่ย มันก็จะเหมือนกันในทุกบริบทที่การคุยใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยเขาศึกษามาแล้ว เขาดูเรามาแล้วว่าเราคุยอะไรกัน ดูเสร็จปุ๊บจะมีชุด Smart Reply ขึ้นมาให้เลย ซึ่งจะตรงกับความต้องการของคุณ แล้วคุณก็กดไปได้เลย โอ้โห อันเนี้ยล้ำมากๆ หรือใครที่อยากลดความอ้วน Galaxy AI ก็ช่วยคุณได้นะครับ เจ๋งไหมสิ่งนี้เรียกว่า AGEs Index ครับหรือว่า Advanced Glycation End Products เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปคุณระบุลงไปครับว่าคุณอยากจะลดความอ้วนให้น้ำหนักลงจากจุดนี้ไปจุดนี้เป็นกี่กิโลในระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วเขาจะมีชุดโปรแกรมหรือชุดคำแนะนำขึ้นมาเลยนะครับ คอยบอกคุณว่าคุณจะต้องทานอะไรในปริมาณแค่ไหน นะในแต่ละมื้อนะฮะบอกด้วยนะว่าทานอาหารประเภทไหนเสร็จแล้วคุณต้องออกกำลังกายเป็นจำนวนเท่าไหร่ในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์เพื่อทั้งหมดนี้คุณจะได้ลดน้ำหนักไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ได้ตรงตามที่คุณต้องการแต่มีข้อแม้นะครับว่าโปรแกรมนี้จะทำได้ก็คือคุณต้องใส่ Galaxy Watch Ultra นะครับติดตัวตลอดเวลาใส่ทั้งกลางวันและตอนนอนเลยนะครับแล้วก็หาเวลาชาร์จชาร์จเสร็จแล้วรีบกลับมาใส่เขาจะได้คำนวณทุกอย่างได้ถูกนะครับว่าถ้าคุณจะลดน้ำหนักเท่านี้คุณควรจะไดเอทหรือว่าลดการบริโภคลงในแต่ละมื้อเท่าไหร่ เขาถึงจะคำนวณได้ ต่อไปเป็นฟีเจอร์นะครับซึ่งมีเยอะมากนะครับผมขอไปแบบเร็วๆเลยในแอปพลิเคชัน Galaxy Wearable นะครับเราสามารถปรับแต่ง Watch Face ได้หลากหลายรูปแบบมากๆมี preset หน้าจอสำหรับ Galaxy Watch Ultra โดยเฉพาะนะครับอย่างเช่น Ultra Analog แบบที่เป็นมาตรฐานอยู่ตอนนี้แล้วก็ Simple Ultra Spatial Number Simple Digital Ultra Info Board โดยคุณสามารถปรับเปลี่ยน widget ข้อมูลต่างๆการแสดงผลต่างๆได้ตามต้องการเลยนะครับ และตอนกลางคืนนะครับหน้าจอก็จะมี Night Mode ด้วยนะครับซึ่งจะเปลี่ยนอัตโนมัติเลยโดยที่หน้าจอจะ dim ลงแล้วรายละเอียดจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับเหมือนเป็นพรายน้ำสีแดงขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับในเรื่องของการวัดค่าต่างๆในร่างกายเรานะครับก็สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้วัดออกซิเจนในเลือด SpO2 นะครับวัด Stress Monitoring วัดระดับความเครียดวัด ECG นะครับหรือว่าตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วก็ Blood Pressure ครับวัดความดันโลหิต และมีโหมดออกกำลังกายมากกว่า 100 แบบโดยสามารถวัดค่า VO2 max ได้ด้วยนะครับเป็นค่าออกซิเจนที่ร่างกายใช้ในระหว่างที่ออกกำลังกายแล้วก็วัด heart rate zone ในขณะที่ออกกำลังกายได้ด้วยนะครับโหมดสปอร์ตนี่มีโหมดแบบ multi sport ด้วยนะครับอย่างเช่นไตรกีฬานะครับว่ายน้ำปั่นจักรยานวิ่ง Duathlon วิ่งแล้วก็ปั่นจักรยานแล้วก็กลับมาวิ่งอีกทีนึง Aquathlon ก็คือวิ่งแล้วก็ว่ายน้ำแล้วก็วิ่ง ส่วนฟังก์ชันการตรวจวัดการนอนนะครับ Advanced Sleep Monitoring นะครับก็ตรวจวัดการนอนได้อย่างละเอียดสามารถวัดได้ว่าคุณนอนหลับลึกแค่ไหนหรือว่านอนหลับแบบ REM นะครับแบบว่านอนหลับฝันแล้วก็ลูกตาเกิดกลิ้งไปมาแล้วนะครับหรือว่าหลับตื้นวัดออกซิเจนในเลือดหรือว่า SpO2 ในขณะหลับได้ด้วยเก็บข้อมูลได้ทุกช่วงเวลาการนอนหลับแล้วก็วิเคราะห์ออกมาเป็นรูปแบบการนอนครับเป็นสิงโตเป็นตัวเม่นเป็นนกเพนกวินเป็นกวางเป็นฉลามแถมยังตรวจจับการนอนกรนได้ด้วยนะครับอัดเสียงบันทึกไว้ให้คุณไปปรึกษาแพทย์ได้ด้วย นอกจากนี้ยังทำ Body Composition วัดดัชนีมวลกายได้ด้วยนะครับกรอกน้ำหนักส่วนสูงลงไปแล้วใช้นิ้วนางกับนิ้วกลางแตะที่ปุ่มด้านล่างของตัวนาฬิกาให้ปล่อยสัญญาณไฟฟ้าอ่อนๆไปทั่วร่างกายเราสามารถวัดมวลกระดูกวัดไขมันวัดปริมาณน้ำในร่างกายแล้วก็วิเคราะห์ออกมานะครับว่าเรามี Body Fat กี่เปอร์เซ็นต์มี BMI เท่าไหร่มี BMR เท่าไหร่ทำให้เรา track ร่างกายได้ดียิ่งขึ้น รวมไปถึงเรื่องของความปลอดภัยและเรื่องฉุกเฉินด้วยนะครับ มี fall detection นะครับ สะดุดล้ม หกล้ม ตกบันไดโดนชน ภายใน 1 นาที ถ้าร่างกายไม่มีการขยับหรือตอบสนอง Galaxy Watch จะทำการโทรออกเบอร์โทร SOS ที่ตั้งไว้ทันที ฟีเจอร์ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ <laughs> มีเยอะมากนะครับ อย่างเช่นเรื่องของ NFC นะครับ ก็ใช้งานคู่กันกับ Google Wallet ในการแตะจ่ายได้นะครับ Google Wallet ตอนนี้เนี่ยโอ้โหรองรับธนาคารเพิ่มขึ้นนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยได้ธนาคารกรุงเทพกับ True Money ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมามีกรุงไทย มีทหารไทยธนชาต แล้วก็กสิกรใช้ได้แล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการใช้ Smart Watch ในการควบคุมกล้องครับ คุณสามารถใช้ Samsung Galaxy Watch Ultra นะครับร่วมกันกับ Samsung Galaxy Z Flip 6 Z Fold 6 นะครับ ตั้ง Flex Mode แล้วถอยมาถ่ายระยะไกลนะครับ สั่งเป็นรีโมทชัตเตอร์ถ่ายรูปได้ หรือแม้กระทั่งฟังก์ชันอย่าง Rotating Bezel นะครับที่อยู่ใน Samsung Galaxy Watch รุ่นก่อนๆนะฮะหรือว่ารุ่นเล็กนะครับ ตัวนั้นเนี่ยจะสามารถหมุนตัว bezel ได้ใช่ไหมครับ พอเป็น Watch Ultra เนี่ยถึงแม้จะหมุน bezel ไม่ได้นะครับ แต่คุณก็ใช้ฟังก์ชัน Rotating Bezel ได้ โดยการแตะลงไปที่ขอบจอนะครับ แตะค้างไว้ แล้วคุณก็ค่อยๆหมุนมือไปรอบๆขอบจอ เขาก็จะสามารถหมุนหน้าต่างๆ ไปได้อย่างรวดเร็วครับ สั่งงานแบบ gesture ก็ยังทำได้อยู่นะครับ นี่ทำแบบนี้ติ๊กกับติ๊กติ๊กนะครับ ใช้ทำอะไรได้บ้าง รับสายเรียกเข้า ควบคุมการเล่นเพลง แล้วก็สั่งถ่ายรูปได้ครับ เป็นไงครับคุณผู้ชม ผมขอเรียกสิ่งนี้ว่า Super Smart Watch ฝั่ง Android เป็นสุดยอดแล้วนะครับ ถือว่าดีที่สุดในวงการแล้วตอนนี้นะฮะ ได้เวลาบอกราคาครับ Samsung Galaxy Watch Ultra มีขนาดหน้าปัดขนาดเดียวนะครับ 47 มิลลิเมตร ราคา 23,900 บาท มี 3 สีให้เลือกครับ Titanium White Titanium Silver และ Titanium Grey มีจำหน่ายพร้อมให้คุณไปหาซื้อแล้ววันนี้นะครับ ถ้าซื้อผ่านหน้าร้านเชิญได้ที่ Samsung Experience Store ทุกสาขาและหน้าร้านของตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ หรือจะสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ ทางเว็บไซต์ Samsung และแพลตฟอร์มออนไลน์ของตัวแทนจำหน่ายทุกเจ้าในประเทศไทยเลยครับ พิเศษมีส่วนลดเพิ่มให้ 30%เมื่อซื้อพร้อม Samsung Galaxy Z Flip 6 หรือ Samsung Galaxy Z Fold 6 ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 4 สิงหาคมนี้